ดิฉันศศิวรรณลำไยนะคะ ปัจจุบันอายุ หกสิบห้า ค่ะ เป็นอาจารย์สอนมหาวิทยาลัยมาก่อนนะคะ ปกติก็คือเราออกกำลังกายคือขี่จักรยานในหมู่บ้านกับเพื่อนๆตอนเย็นๆนะนะคะ แต่บังเอิญวันนั้นนะคะคือเกิดอุบัติเหตุ กระแทกอย่างแรงนะคะ กระแทกไปทางด้านซ้ายทำให้ตะโพกนะคะ ด้านซ้ายนะคะ แล้วก็กระแทกมาทางหัวเข่าแล้วก็ขา นี่เรามีความรู้สึกว่า ตอนนั้นเราไม่มีแรงเลย เดินไม่ได้เลย คือขามันมีความรู้สึกว่ามันอ่อน มันเหยียบแล้วมันก็จะล้ม เหยียบแล้วมันก็จะล้ม นี่ไปเช็คที่โรงพยาบาลแล้วปรากฏว่าเป็นการอักเสบ นะคะ อักเสบหมอก็ให้ หมอก็ให้ฉีดยามา แล้วก็ให้ยามาทานนะคะ เริ่มบวมขึ้นเรื่อยๆนะคะ จากวันที่หนึ่งที่สองที่สาม เวลานอนเนี่ยจะต้องนอนตะแคงด้านขวาได้อย่างเดียว กลางคืนขาขานี่ชา แล้วก็เป็นตะคริว ขึ้นเป็นลูกเลยค่ะ ขึ้นเป็นลูกทรมานมากนะคะ เราทำเราเราทำไมเราเป็นอย่างนี้ ทำไมถึงต้องเป็นอย่างนี้ ถามตัวเองว่าทำไมต้องเป็นอย่างนี้นะ ไปหาหมอแล้วทำไมไม่ดีขึ้น ทั้งเจ็บตัว ทั้งเสียเงิน ทั้งเสียเวลา งั้นเราไม่ไปละ อยู่บ้านดีกว่านะ เพื่อนๆเขาก็มาบอกว่า อ๋อ นั้นรักษาหมอไม่หายก็ไป ไปนวดสิ ไปให้เขาตอก เคยได้ยินไหมคะ ที่ไปนอนให้เขาแล้วก็มีค้อนมาตอกเส้นเราอะ แทนที่เราจะหายไงฮะ กลับได้อาการเลยฮะ ปวดบวมขึ้นมาอีก จากคนดีๆที่เดินได้ ออกกำลังกายได้ ไปไหนมาไหนออกไปงานนู้นงานนี้ได้ เราทำอะไรไม่ได้ เราออกไปเราอายเพื่อน เราอายคน เราเดิน เดินไม่ได้ มันเจ็บใจ เราก็ไปทอดกฐินที่วัด นะคะ ปกติเราเราจะเป็นคนที่คุกเข่ากราบ แล้วก็นั่งขัดสมาธิได้ พระท่านเห็น ท่านรู้ว่าเราเป็น แต่ไม่รู้ว่าเราเป็นถึงขนาดนี้ เพราะเราไม่บอก ท่านก็บอกว่าโยมพอดีอาตมาเนี่ย ทานงานวิจัยของท่านดอกเตอร์พิเชษฐ์อยู่นะ อาตมาก็เคยล้ม อาตมาก็เป็นเกาต์มาก่อน แล้วอาตมาฉันแล้วก็ดี นั้นโยมลองไปศึกษาแล้วก็เอาไปดูนะ พระท่านหายเราต้องดี อาการบวมอาการอาการที่ขามันหนักมันตึงเริ่มยุบ แล้วมันก็เริ่มขางอได้ จากขาที่เราไม่สามารถเดินได้ด้วยตัวเอง ทานแล้วเรารู้สึกว่าอาการที่เราปวดบวมแล้วอาการอักเสบมันเริ่มอะฮะ เริ่มเบาและเริ่ม เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ อาการที่มันปวดน่ะก็เริ่มหมดไป เราเราแข็งแรงแล้ว ตอนนี้เราสามารถจะออกกำลังกายด้วยตัวของเราเองได้ งานบ้านงานอะไรที่มันมันเห็นแล้วขวางหูขวางตาอยากจะอะไรฮะ อยากจะทำแล้วล่ะนะคะ สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้เป็นปกติ และก็สามารถออกสังคมได้ โดยไม่ต้องอายใคร